สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมซันนะครับ N A V A D E T Y Navadet Y ไม่ใช่ Navadet T นะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยน่าจะเกือบสองอาทิตย์ จริงๆไม่ใช่เพราะอะไรนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมอะ กำลังจะสอบแหละคือต้องเกริ่นก่อนผมอะ เอ่อทำงานเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัย เพราะฉะนั้นน่ะอายุขนาดเนี้ยยังยังสอบเป็นแบบ fellow ไม่ผ่านคือสอบไม่หมดสักทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะหยุดสอบมาสามปีละ แล้วก็กำลังจะสอบวิชาที่เหลืออยู่ผมเหลืออีกสองวิชาจะเป็นจะเป็น fellow เนาะก็แบบวิชาหลังๆมันยากมากก็ช่วงนี้ก็เลยเครียดมากแบบไม่ได้มาทำคลิปเลยก็ขอโทษทีนะครับผมก็เดี๋ยวจริงๆจะสอบพฤหัสหน้าแล้วก็หลังจากสอบเสร็จก็คงจะได้เจอกันบ่อยๆเหมือนเดิมเนาะซึ่ง เอาจริงๆจริงๆวันนี้ตอนแรกก็ไม่ได้มี plan ที่จะมาทำคลิปอะไรเลยเอาจริงๆดูสภาพเนี่ยคือความอยู่บ้านเฉยๆอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ study leave อยู่สภาพก็เลยแบบโทรมมากผมเผ้าก็แบบไม่ได้ตัดเคราก็ไม่ได้โกนอะไรอย่างเงี้ย ก็ พอเราอ่านหนังสือเยอะๆก็มีความเครียดใช่ปะก็เลยแบบเอ๊ะเคยสั่ง Mikimoto เอาไว้ตั้งหลายชิ้นแบบเกือบสอง สองเดือนมาแล้วอะไรเงี้ยเป็นของของขวัญวันเกิดเนาะ ก็ยังไม่ได้ของสักทีนึงแต่แบบก่อนหน้านี้เคยไปถามเขาเหมือนเขา commit ว่า จะได้ของภายในเดือนนี้ใช่ปะวันนี้อ่านหนังสืออยู่ก็เลยแบบ อ่ะทักไปถามหน่อยแล้วกันว่าสรุปของมาหรือยังสรุปเขาก็ตอบมาว่าแบบของมาแล้วครับอะไรของมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไหนๆก็ไหนๆแล้วขอออกไป หาสยามที่เราคิดถึงหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ น่ารักออกไปเสร็จปุ๊บก็ได้ถุงขาวมานะครับผมก็จริงๆชิ้นเนี้ยจ่ายเต็มไปหมดแล้ววันนี้ก็เลยแบบ ไปแล้วก็รับของมาได้เลยเนาะก็จะเป็น Unboxing แล้วกันนะเพราะว่ารีวิวจริงๆก็ ไม่อยากใช้คำว่ารีวิวเท่าไหร่ยังไม่ได้ใส่มันขนาดนั้นเออ ก็ packaging ของ Mikimoto นะครับผมก็เป็นถุงสีมุก มีความ พรีเมียมไม่มากเท่าไหร่เออถุงแบรนด์ฝรั่งน่าจะสวยกว่า แล้วก็แกะจะเป็นสติกเกอร์อย่างนี้นะครับผมแกะออกมาฟรึบ ก็จะมีหนึ่งอันนี้เป็น receipt นะครับผมเป็นใบเสร็จนะครับก็จริงๆสั่งของไว้สามชิ้นก็จะมีชิ้นนี้แล้วก็มีกำไลข้อมือที่เป็นแบบมุกล้วนแล้วก็มีต่างหูมุก อีกแบบหนึ่งที่มีทองแบบเนี้ยซึ่งของยังไม่มาอันนี้มาก่อนชิ้นแรกเนาะก็ ใบเสร็จ แล้วก็อันนี้นะครับผมอันที่สอง อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเป็นชุดคิดแล้วก็เป็น อะไรสักอย่างอ่า เป็นกระดาษเปิดออกมานะครับผมอันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดมุกก็จะมีเป็นคลอสที่แบบ มีความสักๆเอออันนี้เอาไว้เช็ดมุกก็คือทุกครั้งเวลาหลังใส่อะไรเงี้ยก็เอาไว้เช็ดพวกคราบไขมันคราบเหงื่ออะไรประมาณนี้เนาะ ก็ผ้าคุณภาพดีมากๆเลยเพราะว่าเคยได้มาแล้วชิ้นหนึ่งตอนที่ซื้อต่างหูครั้งที่แล้วเนาะ แล้วก็จะเป็นเป็น care booklet ทั่วๆไปนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็เป็น packaging เหมือนเดิมเลย packaging เหมือนเดิมเหมือนตอนที่ซื้อ ตัวอะไรอะ ต่างหูเป๊ะเลยนะครับก็จะเป็นกล่องสองชั้นฟลึบ ก็เปิดออกมาอ่า ทาดาจริงๆชรึบนี่นะครับผม ก็จะเป็นตัว Mikimoto เอ่อ Akoya Pearl pendant นะครับผม ซึ่งตัวนี้ จะเป็นมุกขนาด เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับผม ก็จริงๆ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าราคาของ Mikimoto ส่วนใหญ่อะมันจะ vary ตามขนาดของมุกเนาะ ซึ่งถ้ามุกใหญ่มากๆ มันก็จะแพงมาก ซึ่ง ถ้าเป็นมุกของที่เป็น Akoya ครับผมไซส์ typical มันอะมันจะประมาณแบบ หก หกจุดสองห้า หกจุดห้า หกจุดเจ็ดห้า เจ็ด แล้วก็ เจ็ดจุดห้า อะไรประมาณนี้ ราคาจะค่อนข้างย่อมเยาลงมา เพราะครั้งที่แล้วอะซื้อต่างหูมุก เอ่อ คู่หนึ่งอะ หกจุดห้า มิลอะ คู่ละ หมื่นเจ็ดพัน เออ แล้วก็ก้านเป็น white gold แต่อันเนี้ย เนื่องจากมันมีสร้อยสร้อยสร้อยทองมาให้ด้วย แล้วก็ขนาดเป็น เจ็ดจุดห้า มิลนะครับผม ราคามันก็เลย เอ่อ พุ่งขึ้นไปที่ สองหมื่น กับอีก เก้าร้อย ซึ่ง เจ็ดจุดห้า เนี้ยเป็น ไซส์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น opti เป็น optimum ของราคามุก Akoya เพราะว่าถ้ามันเลย เจ็ดจุดห้า ไปอ่ะ ราคามันจะกระโดดขึ้นแบบไม่ใช่linear แล้วว่าเป็น เป็น exponential อ่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นมุกที่ใหญ่ที่สุดในราคาที่สมเหตุสมผลที่สุดสำหรับผมนะ ซึ่งพอเราเป็นผู้ชายอ่ะไม่ต้องใส่ใหญ่มาก ผมว่ามันก็สวยดี เราก็ เดี๋ยวจะซูมเป็นวิดีโอไว้ให้ข้างๆดูแล้วกันเนาะว่าแบบ detail โซ่อะไรต่างๆเป็นยังไง อย่างที่เห็นก็คือตัวมุกตัวเนี้ยมันมีความกลิ้งได้ เพราะฉะนั้น ตัวแพไอตัว pendant ตัวเนี้ยที่เป็นมุกอะสามารถแบบ เอาออกได้เลย แล้วก็เอาสร้อยเนี้ยไปใส่กับจี้อื่นๆได้ เพราะว่าจริงๆอะที่บ้านอะมันมีจี้ของ Tiffany and Co ซึ่งแบบ เออเวลาที่เราใส่กับสร้อยที่มีที่บ้าน ซึ่งสร้อยมันใหญ่อะเวลาใส่มาแล้วมันตลก ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสร้อยที่มีประโยชน์มาก เพราะสามารถใส่กับจี้เล็กๆของอะไรก็ได้ หรือว่าใส่กับเอาแหวนมาใส่อะไรอย่างเงี้ย คือการที่สร้อยเล็กอะมันจะสามารถ magnify ให้ตัว charm หรือว่า pendant อะมันดูโดดเด่นขึ้นได้ เออ อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ความที่เป็นทองอะมันก็แข็งแรงอยู่แล้ว ซึ่งเอาตัวเนี้ยความยาวเอาจริงๆ เป็นความยาวที่กำลังดีมากๆ ถ้าสมมติ อย่างอันเนี้ยผมชอบลุคที่ ใส่แล้วมันแบบเออประมาณอย่างนี้ มันก็จะมีความแบบ เรียบหรู มีความแบบ posh มีความ elegant อยู่ แล้วก็จะมีความแตกต่างกับตัว Van Cleef ที่มันเป็น Frivole ที่บ้านเนาะ อันนั้นก็จะเป็นทองกับเพชร แต่อันเนี้ยจะได้ลุคของมุก ซึ่งมันจะมีความ ส่วนตัวเรานะรู้สึกว่ามุกอะ่ะมันได้ทั้งความอ่อนหวาน ความเท่ แล้วก็ความร็อกอะ่ะ เออ อธิบายไม่ถูกเท่าไหร่ แต่ว่าเราชอบมาก เรารู้สึกว่าตั้งแต่เราเริ่มใส่มุกมา แบบลุคของเรากับมุกอะมันเข้ากันเยอะมาก ซึ่งตอนนี้เราถามว่าราคาดีไหม ราคาดีมาก แต่ว่า <laughs> วันนี้อาจเสียใจนิดนึง เจอชิ้นหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าคุ้มกับชิ้นนี้ แต่ว่า return ชิ้นนี้ไม่ได้ เพราะว่าจ่ายไปแล้ว <laughs> ก็คือชิ้นนี้นะครับผมก็ จะเป็นมุกสลับ chain อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความยาวก็จะแบบคล้ายๆเป็นผู้ชายใส่จะมีความเป็น choker แต่ผู้หญิงใส่ก็จะแบบได้ drop ที่ดีตัวเนี้ยสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยบาทอะไรประมาณนี้ราคาดีมาก แล้วก็ถ้าเป็นตัวยาวอ่ะ ตัวยาวที่เป็นมุกสลับ chain อ่ะก็แบบหกหมื่นกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมจะบอกว่าตัวเนี่ยคู่นั้นนะเอามาใส่ stack กันนะสวยมากแบบ เออสวยมาก แต่มีเพื่อนแซวว่าคล้ายๆหลอดไฟ <laughs> เออแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าชอบลุคนั้น แต่ว่าเอาไว้ก่อน เพราะว่าเพิ่งซื้ออันนี้มาเองก็ enjoy อันนี้ไปก่อน แล้วก็รู้สึกว่า แบบนี้ก็ดีคือรู้สึกว่าแบบนี้ใส่ค่อนข้างง่ายกว่าแบบนั้น ถึงแม้ว่าแบบรู้สึกว่าแบบนั้นจะคุ้มกว่าก็ตามอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้รอมาสองเดือนคือจริงๆอ่ะ Mikimoto เนี่ย point ของเขาก็คือของที่เราอยากได้ เราสามารถ customize ได้ค่อนข้างเยอะ แต่อันนี้เป็นข้อดี แต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าส่วนใหญ่อ่ะจะต้องรอประมาณสองเดือน เออ ซึ่งถึงแม้ว่าจะรอสองเดือนก็จริง แต่ว่าเขารับเขาเขาขอ deposit เราแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ซึ่งแต่ละบ้านอ่ะจะขอ deposit ไม่เท่ากัน อย่างเช่น Mikimoto อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะ อย่างเช่นตัว Cartier ขอ สี่สิบ เออ Van Cleef ขอ สามสิบ Bulgari ขอ สามสิบ แล้วก็ Tiffany and Co ขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น แต่ถ้าชิ้นที่ฮอตก็อาจจะขอร้อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า Mikimoto อ่ะขอแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็รอไปประมาณ สอง เดือน ก็ประมาณ ก็รู้สึกว่าเป็น เวลาซื้อมันทำให้เราตัดสินใจง่าย เพราะมันจ่ายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะ อย่างตอนแรกที่แบบไปลองอันเนี้ย เออ เราจ่ายแค่เท่าไหร่ สี่พัน กว่าบาท เออ แล้วก็รอไปอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเป็นชิ้นที่คุ้มค่านะ แล้วก็ มันมีความเรียบหรู มีความ everyday ใส่ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างที่บอกว่ามุกอะมันก็ไม่ควรที่จะแบบโดนน้ำหอมโดนสารเคมีอะไรขนาดนั้น จริงๆไม่ใช่ขนาดนั้น ไม่ควรโดนเลยมากกว่า ก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังนิดนึง แต่ว่า ด้วยคุณภาพของมุก ด้วยความกลมเกลี้ยง ด้วยไซส์อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่า คุ้มค่ามากในราคาแบบ สองหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เออ แล้วก็สามารถเอามุกออก แล้วก็สามารถเอา chain เดี่ยวๆใส่ก็ได้ หรือว่าใส่กับตัว charm หรือว่า pendant อื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอย่าง Tiffany and Co เขาก็ขายตัว charm เปล่าๆอ่ะ อยู่แล้ว ซึ่งแบบราคาก็แบบหมื่นปลายๆ สองหมื่นต้นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราดูแบบไม่รู้สึกเบื่อกับมันนะเนาะ เออ ก็ใส่ได้หลายๆลุคมากๆ รู้สึกว่า วันนี้คือชุดไม่พร้อมเพราะว่าแบบอยู่ข้างนอกอยู่แล้วค่อยๆออกไป รู้สึกว่าถ้าใส่กับชุดสีดำอะไรเงี้ยก็น่าจะโดดเด่นขึ้นอีกค่อนข้างมากประมาณนั้น ก็รู้สึกว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่ได้ช้า แต่ว่าก็ชอบมากประทับใจมาก ชอบคุณภาพชอบมุกทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับผมวันนี้ก็มากันสั้นๆนะครับ เดี๋ยวสัญญาว่าหลังสอบเสร็จก็จะกลับมาทีๆเหมือนเดิมนะครับผม ยังไงช่วงนี้ก็อย่าอย่าเพิ่งลืมผมไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ลากันไปก่อนนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ